สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะบ่ายโมงถึงบ่ายสองวันนี้อยู่กับดิฉันยาแล้วก็ลุงแจ่มของเราคุณวิทูลนะคะวันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะแปลกตาไปสักหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้คึกคักนะคะดูแล้วสดใสเพราะว่า
ครับ อืม
เรากำลังจะพาไปพูดคุยกับเด็กไทยที่บอกได้เลยนะคะว่าเก่งระดับโลกเลยนะคะไปพูดคุยกับน้องๆนะคะทั้งห้าคนที่มาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี่แชมป์โลกเลยต้องใช้คำนี้แชมป์ระดับโลกเลยนะคะ
แชมป์โลก อืมเป็นแชมป์โลกอืม
เดี๋ยวดิฉันให้น้องๆแนะนำตัวเองดีกว่านะคะลุงแจ่มคะแต่ละคนนะคะว่า
ครับ
ทำหน้าที่อะไรในทีมบ้างนะคะชื่ออะไรนะคะน้องคนแรกเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสราวุธสำนึกดีนะครับเอ่อเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนทีมเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับอรรถพงษ์มัชวงศ์ครับ เป็นผู้ช่วยผู้ผู้ฝึกสอนโค้ชแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนิวนะครับกิติพงษ์เถื่อนเมืองครับเป็นนักกีฬาครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ ยลวรรณทุมมณีค่ะ เป็นนักกีฬาเหมือนกันค่ะ
อ่ะวันนี้คนนี้หญิงเดี่ยววันนี้มานะคะ
อืมครับ อืม
<laughs> ท่ามกลางหนุ่มๆนะคะวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะ
ดูแปลกตาไหมเนี่ย
ดูแปลกตาแล้วก็ต้องบอกไว้เลยนะคะข้างหน้าเนี่ยกันพื้นที่ไว้ให้นะคะลุงแจม
อืม ครับ
กันไว้ให้โชว์เลยว่าเก่งขนาดไหน
ครับ อืม <laughs> ครับ
เดี๋ยวต้องหลบหน่อยนะคะพวกพี่ค่ะ
ดูจะดูแค่ชุดก็พอละ
แค่ชุดก็กินขาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไปคว้าแชมป์โลกมาเลยเหรอ
ครับใช่ครับ
เก่งอะไรขนาดนั้น
ก็เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาครับ
ครับ อ๋อแข่งกับใครฮะกี่คน
ครับ แข่งกับโอ้แข่งหลายทีมนะครับก็มีทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าแข่งก็ทั้งหมดก็
<laughs> นะฮะ
สิบห้า ทีมแล้วครับ
สิบห้าทีมจากที่ไหน
แล้วก็จะมีจะมีจากทั่วโลกอีกครับ อีกหลายประเทศเลยที่เข้ามาครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วไงแล้วไปได้ได้ไง
ก็พอเราเข้าแข่งขันก็ก็ก็ทำให้เต็มที่อะครับ เขาก็ประทับใจอะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าพอเราแข่งขันเสร็จเขาก็ ยืนลุกขึ้นปรบมือให้กับเราแล้วก็ตะโกน Bangkok Thailand เลยครับ
โอ้โหต้องบอกอย่างนี้ว่าอเมริกาเนี่ยต้นแบบใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
เรื่องการเต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
อืม
เขาเป็นต้นตำรับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเต้นเชียร์ลีดเดอร์ป่ะคะเชียร์ลีดเดอร์ปอมปอมเชียร์
ใช่ครับเออเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจะเป็นนักกีฬา แต่ว่าถ้าเรากีฬาที่เราเล่นเนี่ยที่เรามีต่อตัวตีลังกาเขาจะเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปนั่นคือเชียร์ลีดดิ้งครับ
ค่ะ
เชียร์ลีดดิ้ง
อ๋อ
ใช่ครับซึ่งเราก็จะเห็นเวลาเราเขาถือผู้เต้นปอมๆเขาก็จะเรียกประเภทปอมๆครับ
อ๋อฉะนั้น ครับ
ค่ะ
อืมแล้วเป็นอันนี้ประเภทไหนเนี่ย
เชียร์ลีดดิ้งครับ เพราะ
เชียร์
เชียร์
ว่าเรา
ลีดดิ้ง
ลีดดิ้ง
เราเน้นเรื่องการต่อตัว
แปลเป็นไทยว่าอะไร
เออ มันก็ แปลเป็นไทยก็เป็นผู้นำเชียร์ครับ
ผู้นำเชียร์อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ผู้นำเชียร์
ผู้นำเชียร์ก็คืออะไรถ้าคุณยกมือซ้ายผมก็ยกมือขวาอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ครับ
อืมคอยควบคุม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะฮะ
กองเชียร์ใช่ไหมอยู่บนสแตนบน
ฮะ
อืม
อัฒจันทร์
ครับ คือเหมือนเราต้องตะโกนยกถือป้ายแล้วให้เขาเนี่ยโต้ตอบกับเราให้ได้
ฮะ
ค่ะ
ว่าเราจะเชียร์ใครอะไรเงี้ยครับ
อ่าถ้าผมสมมติว่าผมไปดูดิวิชั่นนะบอลไทยลีกอย่างเงี้ยคุณจะอยู่ตรงไหนของสนาม
ครับ
ข้างข้างล่างเป็นนักกีฬาแหละใช่ไหมสิบเอ็ดคน
ก็จากข้างหน้า ครับ
ทีมละสิบเอ็ดคน
ครับ
ผมคนดูอยู่อัศจรรย์ใช่ไหม
ครับ
มีกรรมการสามคนคุณอยู่ตรงไหนฮะ
ผมก็จะต้องอยู่ข้างหน้ากองเชียร์ครับ
อืม
ครับแล้วก็คอยเชียร์ให้เขาเชียร์ทีมทีมฟุตบอลทีมนั้นๆอาจ
อืม ค่ะ
ครับ
จะเป็นชื่อของทีมหรือว่าสีของทีมแล้วก็ให้เขาโต้ตอบ
อืม
แล้วก็ส่งเหมือนส่งแรงใจเชียร์อยู่ตลอดเนี่ยครับ
อ๋อแตกต่างกันยังไงกับคนที่แต่งชุดไทยถือธง
ก็เราจะใช้เรื่องของทักษะความสามารถเรื่องการตีลังกายิมนาสติกเข้ามาครับเพราะว่าเราจะมีโยนตัว
อืม โอ้เหรอ
เรามีต่อตัวขึ้นไปสูงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะดูเป็นเรื่องของสปอร์ตดูเป็นกีฬาแล้วก็เราต้องมารวมตัวกันเต้นและสร้างภาพใหญ่ๆให้ให้กองเชียร์ได้ตื่นเต้นเร้าใจอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ฮะ
นึกนึกภาพก็เหมือนกับถ้าเราเห็นนะของต้นฉบับของอเมริอเมริกาเขาก็จะมีอเมริกันฟุตบอลแล้วก็จะ
อืม
ใช่ครับ
มีทีมเนี่ยเนี่ยก่อนจะแข่งเนี่ยลงไป
ครับ
แล้วก็ไปเยลไปเต้นครับใช่ครับ
เต้นตีลังกาใช่ไหมคะคึกคักน่าดูเลย
เอ็น
ใช่
นะคะ
บีเอ ก็มีใช่ไหมของอเมริกา
ครับ เอ็นบีเอ ก็มีครับ
แบบนั้นหรือเปล่า
แต่ เอ็น บี เอ เนี่ยจะเป็นแบบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยแล้วก็ก็จะมาเต้นสวยๆงาม
อืม
อันนี้ก็ใกล้เคียงนะคะน้องๆ
อืม
ๆครับ
<laughs> ได้อยู่นะคะ
น่า
แต่ของเราเนี่ยก็จะมีต่อตัวด้วย
น่าชมกว่าไหม อันไหนน่า
ค่ะ
นะครับ
ชมกว่าอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันอันนี้ที่ไหนคะ
เนี่ยครับที่เราไปแข่งล่าสุดที่ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นชิงแชมป์เอเชียครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้โห
ก็จะเป็นอันนี้เป็นการต่อตัวที่เป็นต่อตัวกลุ่มสตันนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งการการให้คะแนนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหลากหลากหลายแบบนะครับ ก็คือ
อธิบายก่อนว่าทำอะไร
เมื่อสักครู่เราก็เป็นการยืนทรงตัวนะครับแล้วก็มีการ
ครับ
เตะขาเพื่อแสดงการทรงตัว
อืม
balance นี่ก็จะเป็นการกระโดดนะครับการจ้ำเป็นท่าบังคับของเขาและนี่ก็เป็น
ครับ
basket toss นะครับขึ้นไปแล้วก็โยนท่า X out twist ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตีลังกานะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ยิมนาสติกซึ่งก็จะเป็นการแบ่งการให้คะแนนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการโยนตัว
ตีไปทำไมฮะ
ก็ก็จะตีเหมือนเป็นการแสดงความสามารถเฉพาะตัวครับ
อ๋อ
คือธรรมชาติเชียร์ลีดเดอร์ก็จะเอาทักษะของยิมมาใช้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะไม่ไม่กระโดดได้ไหมคะเห็นเห็นเชียร์ลีดเดอร์บางประเภทเนี่ยบางมหาวิทยาลัยที่เราเห็นอยู่ก็จะยืนใช้มืออย่างเดียวนะ
อ่า
ครับอันนั้นจะเป็นเหมือนเชียร์ลีดเดอร์
คะอันนี้ อันนี้ต้องกระโดดเลย
ครับอันนี้เป็นโยนตัวตีลังกา
โอ้อันนี้ทำอะไรฮะอันนี้โยนตัว
โยนตัวนี้จะเป็นท่าเชื่อมในการพีระมิดนะครับเราจะต่อตัว
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เราจะที่ต่างประเทศเขาชมคือ
ครับ
เราจะต่อตัวไวนะครับแล้วก็เราทำหลายหลายภาพแล้วเชื่อมเป็นต่อตัวแผงใหญ่
อ่า นี่ใช่ไหมนี่ให้ที่ทำให้ได้แชมป์อันนี้ป่ะ
ใช่ครับ เราก็ใช่ครับเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาขาเกี่ยวกันไว้นี่นะ
เราจะต่อกันเป็นแผงใหญ่เชื่อมกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือคนไทยจะชอบอะไรที่มันอลังการนะครับก็เลย
ค่ะ
อืม
เราก็เลยเป็นความแตกต่างของเราด้วยนี่เราก็จะมาเป็นการเต้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งแสดงความแข็งแรงพร้อมเพรียง
อืม
ความสดใสสนุกสนานเนี้ยนะครับ
คุณยรวรรณอยู่ตรงไหนฮะ
<laughs>
คนไหนฮะ
ฉันพยายามจะมองอยู่นะคะน้องอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโยนจะเตะขาตรงกลางครับหน้าครับตรงกลาง
ไหนเนี่ยเหรอ อ๋อ
ค่ะ
อืม
ครับต่อไปนี่ช่วงท้ายของการแข่งขันแล้วก็เราก็จะเป็นการโยนตัวแล้วก็ต่อตัวอีก
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ก็เป็นการโยน
ค่ะ
อืม
ลังกาหน้าแล้วทวิต
ครับอันนี้คนไทยได้เห็นไหมเนี่ย
ก็
พวกคุณไปทำอะไรกันไว้ในต่างประเทศ
<laughs> อาจจะเห็นน้อยถ้าเห็นเห็นใน YouTube นะครับ
อ๋อเปิดใน
อืม
อันนี้เราก็จะเปิดป้ายตอนจบ
YouTube ได้
Bangkok University Thailand นะครับ
ครับ
ครับ
ที่เราไปนี่ไปในฐานะตัวแทนนี่รับรางวัลได้ปะ
ครับเตรียมตัวรับรางวัลครับตอนนี้กำลังจะ
อืม
อืม
ประกาศผลนะครับซึ่งทีมที่เข้าแข่งขันก็มีถึงสามร้อยทีม
ค่ะ ค่ะมี
นะครับ
โอ้เหรอ
ประเทศ อะไรบ้างเข้ามาแข่ง
อีก ก็ประมาณเทศในประเทศในแถบเอเชียครับเข้ามาแข่งกันแต่ว่าสามร้อยทีมนี่คือจะแบ่งเป็นหลากหลาย division นะครับ
นี่ได้แชมป์
อันนี้ division ของเรา division ใหญ่สุดคือ
อืม
Co-ed Premier Level หกครับ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นผสมชายหญิงแล้วก็เป็นการต่อตัวท่าที่ยากที่สุด
อืม ครับ
เลเวลที่ยากที่สุดครับ
ครับได้เป็นแชมป์เอเชียใช่ไหมถึงได้ไปแข่งระดับโลกอีกทีหรือเปล่า
อ๋อ สำหรับการที่ไปแข่งระดับโลกเนี่ยเราจะต้องเป็นแชมป์ประเทศไทย
อืม
ซึ่งล่าสุดเราเพิ่งแข่งชนะเลิศซีคอนสแควร์เชียร์ลีดเดอร์แห่งประเทศไทย
อ่า ฮะ
พอเราแข่งชนะเนี่ยเราจะได้เป็นตัวแทนได้ครับได้แชมป์ครับ
ได้ไหม ถ้าไม่ได้ได้ไปไหม
ถ้าไม่ได้ได้ไปไหมไม่ได้ไปครับ
เอาแชมป์เก่าปีที่แล้วไงไปรักษาแชมป์มา
อ๋อ
สองศูนย์หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับแต่จริงๆจะต้อง
ได้ไหมได้สิทธิ์ไปไหม
ไม่ได้สิทธิ์ไปครับต้องให้เฉพาะ
ไม่เกี่ยวกันต้องได้แชมป์ประเทศไทยเท่านั้น
เฉพาะได้แชมป์ประเทศไทยเท่านั้น
และปีนี้ก็ได้อีกรอบหนึ่ง
ได้อีกครับ
อ๋อ
ทั้งหมดเราเป็นแชมป์ประเทศไทย
แข่งกันปีต่อปี
สิบเอ็ดสมัยครับแข่งเป็นปีต่อปีครับ
โอ้โห คือถ้าสมมุติว่าปีที่แล้วชนะนะปีนี้ฝีมือตกไปไม่
อืม ครับ
ครับใช่ครับต้อง
ได้นะ
อืม
จะต้องรักษามาตรฐานไว้
เอาให้ ใช่ครับคนที่พร้อมกว่า
ครับ
ค่ะ
ไปครับ
อืมครับ
ค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ญี่ปุ่นนะแต่ว่าก่อนอันนี้ก็จะไม่ได้มีภาพมาเป็นที่อเมริกา
ครับ ครับ
สองพันสิบเอ็ด
ใช่ครับ
ได้อะไรนะตอนนั้น
อ่า
ได้แชมป์เอ่อ Cheerleading World ครับ
Cheerleading World
ครับที่
แปลว่า
แชมป์โลก
อันดับหนึ่งของโลกที่เป็นเชียร์ลีดดิ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ประเทศไทยเราชนะ
ใช่ไทยชนะครับ
ครับ
อ้าว
อืมเคยตกไหมครับ
ก็ เคยนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากเพราะว่าเราจะมีการ
ค่ะ
safety เออมีคน save แล้วก็มีเบาะที่เราใช้ใช้ซ้อมแล้วก็เป็นเบาะที่ใช้แข่งด้วยเป็น
ค่ะ
เบาะมาตรฐานเลยค่ะที่เราใช้แข่งก็จะ
อืม
safe หน่อยแล้วก็เราจะมี การแบบลง basic แล้วก็มีการ save ที่ดีมันก็เลยแบบไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากอะค่ะ
ค่ะ อาจจะต้องมาลงลึกรายละเอียดว่า
อืม
<laughs> save ยังไง เพราะว่าปกติกีฬาประเภทนี้คุณลุงแจ่มคะ คุณพ่อคุณแม่แบบ ไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกเล่นนะกลัวลูกคอหัก
น่ากลัวกระโดดใช่ไหมกระโดดข้างบนเลยใช่ไหม เราโยนเราโยน
เห็นแล้วลำบากเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ขึ้นไป
ว่าอุ้ยตาย
ใจคอไม่ดี
ใจคอไม่
ใช่
อ่า
ดี
แต่เพราะว่าอะไรต้องกระโดดขึ้นไปแล้วก็ตีลังกาข้างบนด้วยแล้วก็ลงมา
ต้องกระโดด ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคุณแม่ว่าไงคะ
อืม
พอไปขออนุญาตมาแข่ง
แม่ แม่ก็ตอนแม่เห็นเห็นมาซ้อมแม่ก็เห็นมันไม่อันตรายมากเท่าไหร่เพราะว่า เราก็
อ๋อแม่มาดู
ใช่ค่ะมันก็เห็นลง
อืม
basic คนนี้ safe มันก็มันก็ปลอดภัยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
แม่ก็เลยเออไม่เป็นไรอนุญาตเจ็บหน่อยก็อาจจะมีแบบเจ็บข้อมือเจ็บข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ค่ะ
ปกติอยู่แล้วเพราะเราใช้งานมันมันเยอะใช่ค่ะ
ครับ ได้แขวนคออยู่อะไรฮะ
<laughs> ก็เหรียญเนี่ยค่ะที่ไปแข่งที่ญี่ปุ่นมาเป็นเหรียญทองค่ะ
อืม
อืม
เขียนว่าอะไรครับแชมป์
นี่ใช่ไหมคะที่ได้มาขออนุญาตดู
ว่าเอซียู
ใช่ค่ะ
นะคะ
Asia Open ครับ
ใช่
ไอ ซี ยู Asia Open
ไอ ซี ยู เหรอ
นะชื่อ
ชื่อน่ากลัวมากนะ
ชื่อนะ
ไอ ซี ยู เนี่ย
แอบแอบคิดแปลว่าอะไรคะ
ไอซียู นี่คือเป็นสมาคมครับ
International ป่ะ
International Cheerleading
อะไร อ๋อ International Leading Asia Open
เอ่อ International Cheer Union นะครับ
อืม
ก็เป็นเหมือนสมาคมเชียร์ลีดเดอร์ของทั่วโลกครับที่มีร้อยกว่าประเทศทั่วโลกมา
ค่ะ
อืม
รวมตัวกันโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้งครับ
ค่ะที่ต้อง
อืม
ครับ
ช่วงหน้านะคะต้องมาถามความลับหน่อยทำยังไงถึงจะถึงได้ไปคว้ารางวัลนะระดับโลกนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
ทั้งที่นะ
มี เบิร์ดกับ อะไรนะ
อ๋อ
เบิร์ดกับใครคนนะ
เราเคยไปแสดงใน
พี่บี้ใช่ไหมพี่บี้เดอะสตาร์
คอนเสิร์ต
เออ
นี่
ครับพี่วันนี้
บี้เดอะสตาร์เกี่ยวข้องกันยังไงกับทีมนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ ไปแสดงคอนเสิร์ตมาแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
อืม
แปดเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ โอเค go Bangkok สวัสดี Thailand ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ